สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดเปิดข้อกฎหมายสื่อถึงอัจฉริยะจ่อเอาผิดป้าแตนช่วยลุงพลหนี ทนายเกิดผลเปิดข้อกฎหมายสื่อถึงนายอัจฉริยะหลังประกาศเตรียมแจ้งความดำเนินคดีกับป้าแตนข้อหาช่วยลุงพลหนีชี้ศาลอาจจะไม่ลงโทษก็ได้ ความคืบหน้าล่าสุดกรณีของคุณชัยพลวิภาหรือลุงพลอายุ 44 ปีถูกออกหมายจับ 3 ข้อหา เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่วัย 3 ขวบเมื่อ 11 พฤษภาคม 63 บนเขาภูเหล็กไฟหลังจากนั้นทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดได้พาลุงพลเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและถูกควบคุมตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวันก่อนจะส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวนสภ.กกตูมซึ่งศาลอนุญาตให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ 180,000 บาทขณะที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เตรียมที่จะมีการเอาผิดป้าแตนภรรยาของลุงพลในข้อหาพาลุงพลหลบหนีตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ซึ่งล่าสุดทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายความชื่อดังระบุว่า กฎหมายบัญญัติว่าถ้าสามีหรือภรรยาช่วยผู้ต้องหาว่ากระทำผิด ที่เป็นสามีหรือภรรยาของตนหลบหนี เพื่อไม่ให้ถูกจับศาลจะไม่ลงโทษก็ได้วงเล็บประมวลกฎหมายอาญามาตรา 193 ถ้าการกระทำความผิดดังกล่าวมาในมาตรา 184 มาตรา 189 หรือมาตรา 192 เป็นการกระทำเพื่อช่วยบิดามารดาบุตร #สามีหรือภริยาของผู้กระทำศาลจะไม่ลงโทษก็ได้ ความคืบหน้าล่าสุดทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับทนายสมเกียรติโรจนวรกมลทนายความส่วนตัวของลุงพลป้าแตนในคดีป่าไม้ให้สัมภาษณ์ว่า ตนนั้นเดินทางมาร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญก็ขอให้เรื่องไม่ดีออกไปจากตัวลุงพลและหลังจากนี้ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ตนได้นำพระหนึ่งองค์พร้อมเงิน 1,000 บาทมาเป็นเงินขวัญถุงในการทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือมามอบให้กับลุงพลอีกด้วย ตนได้มีโอกาสเรียกขวัญลุงพลซึ่งเป็นการ เรียกตามชาวบ้านเป็นภาษาถิ่นว่า ขวัญมาเด้อเนื่องจากเชื่อว่าการเข้าไปนอนอยู่ในคุกถือเป็นเรื่องที่ทำให้ขวัญหาย ขวัญกระเจิง ซึ่งกว่าจะได้ออกมาก็หลายวันแต่อย่างน้อยวันนี้ก็เห็นภาพของความน่ารักที่ทุกคนต่างรวมกันให้กำลังใจลุงพล ตนก็มีความปลื้มปิติอย่างมากส่วนความคืบหน้าหลังจากที่ลุงพลได้รับการประกันตัวถึงแม้ว่าตนจะไม่ใช่ทนายในคดีนี้แต่ตนก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะอย่างน้อยก็จะได้สู้ไปตามกระบวนการยุติธรรมทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกมาต่อสู้ข้างนอกตนยอมรับว่าการที่กักขังบุคคลเอาไว้ในเรือนจำ แล้วจะให้ออกมาต่อสู้ ความยุติธรรมนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรแต่การที่ลุงพลได้รับอิสรภาพและมีทีมทนายคอยหาข้อมูลหักล้างเพื่อความบริสุทธิ์ใจย่อมจะเกิด ขึ้นได้เมื่ออยู่ข้างนอกเพราะอยู่ข้างในจะแสวงหาความเป็นธรรมได้อย่างไร ขณะเดียวกันเรื่องที่ทนายความหลายคนออกมาแนะนำการทำงานของทนายตั้มรวมถึงมีการปกป้องในกระบวนการออกหมายจับ ทำนองว่าทุกอย่างเป็นไปตามหลักฐานที่มีนั้น ทนายสมเกียรติบอกว่าตนขอไม่ก้าวล่วงหรือวิจารณ์ถึงประเด็นดังกล่าวแต่ตนนั้นเชื่อว่าสังคมจะตัดสินได้ซึ่งคนที่จะชี้ทิศทางใดทิศทางหนึ่งหรือกำหนดกติกาคือศาล หลังจากนี้ก็จะเป็นทีมทนายที่รับผิดชอบดำเนินการต่อไป ทั้งนี้ทนายสมเกียรติกล่าวถึงเครื่องซินโคตรอนว่าตนยังไม่เคยเห็นเครื่องดังกล่าวไม่รู้ว่าใช้งานอย่างไรซึ่งส่วนตัวมองว่า ยังไม่มีความเชื่อมั่นในเครื่องดังกล่าว โดยมีการกล่าวอ้างถึงบทสัมภาษณ์หมอพรทิพย์ถ้าตนจำไม่ผิดหมอที่เคยพูดว่า เครื่องนี้ยังไม่มีการรับรองและยังไม่มีความน่าเชื่อถือเท่าที่ควรซึ่งตนไม่รู้ว่าเป็นข้อเท็จจริงมากน้อยแค่ไหนดังนั้นต้องลองไปถามหมอพรทิพย์อีกครั้งเพื่อความแน่ใจทั้งนี้ตนมีความเชื่อมั่นในตัวของหมอพรทิพย์เพราะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญ ส่วนกรณีเรื่องของคดีป่าไม้หลังจากที่ตำรวจป่าไม้ เตรียมที่จะให้อดีตเจ้าของที่มาชี้พิกัดเพื่อใช้ประกอบสำนวนคดี ตนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีบางครั้งการกล่าวหากับการใช้พื้นที่จริง อาจมีความแตกต่างกันเพราะตนจำได้ว่าที่ดังกล่าวลุงพลได้ใช้ในการเพาะปลูกกล้วย และพืชผลทางการเกษตรมานานแล้ว ก่อนที่จะตัดไม้ เพียงไม่กี่ต้น และยังถูกโยงว่าเป็นการตัดไม้ป่าทำให้สังคมเข้าใจว่าอยู่ในพื้นที่ผืนป่าขนาดใหญ่ทั้งที่เป็นพื้นที่สำหรับการทำเกษตร ดังนั้นอดีตเจ้าของที่ก็คงจะมีคำตอบให้กับตำรวจป่าไม้โดยในคดีนี้อีกไม่นานก็คงจะมีความคืบหน้าว่าจะสั่งฟ้องอย่างไร ความคืบหน้าล่าสุด ตาชาญซัดกับแรงแม่น้องชมพู่หลังมีกระแสดราม่าไม่ไปงานลูกตัวเองล่าสุดตาชาญพูดถึงประเด็นดราม่าทำไมตาชาญกับยายไม่ไปร่วมงานบ้านแม่ชมพู่เปิดเผยว่าไม่รู้ว่าบ้านแม่น้องชมพู่นั้นมีการจัดงานผูกแขนและตาชาญบอกว่าหากชัยพลได้รับประกันตัวออกมาก็ให้ทำซะจากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารมีคำสั่งให้ประกันตัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพลผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่พร้อมยืนยันว่าตนนั้นสามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ศาลกำหนดได้อย่างแน่นอนเพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีพฤติการในการหลบหนี ต่อมานางสาวิตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่ได้มีการ ทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญที่บ้านโดยมีชาวบ้านมาร่วมงานแต่ไม่มีญาติแท้ๆแม้กระทั่งตาชาญพ่อของแม่น้องชมพู่โดยในพิธีหมอธรรมในหมู่บ้านเป็นคนจัดการให้โดยขอพร ให้จากนี้ไป ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเรื่องเลวร้ายขอให้ออกไป ในขณะเดียวกันทางด้านครอบครัวของลุงพลกับป้าแตนก็ทำพิธีโดยเช่นกัน โดยมีพ่อและแม่ลุงพล ครอบครัวและกลุ่มแฟนคลับยูทูบเบอร์ชาวบ้านกกอกบางส่วนเข้าร่วมพิธี ตาชาญพ่อของป้าแตนซึ่งมีศักดิ์เป็นพ่อตาของลุงพล ร่วมพิธี โดยลุงพลนั้นและป้าแตนมาในชุดนุ่งขาวห่มขาวผูกข้อไม้ข้อมือให้กำลังใจในการต่อสู้คดี ซึ่งล่าสุดในช่อง YouTube ของน้าแต่ได้สอบถามไปยังตาชาญถึงประเด็นดราม่าทำไมตากับยายไม่ไปร่วมงานบ้านแม่น้องชมพู่ซึ่งตาชาญตอบว่าไม่รู้ว่าบ้านแม่ชมพู่มีการจัดงานผูกแขนและตาชาญบอกว่า หากนายชัยพลได้รับการประกันตัวออกมา ก็ให้ทำซะไม่รู้ว่าแม่น้องชมพู่ผูกแขนเพราะแม่น้องชมพู่ไม่ได้มาบอก ตาชาญยังบอกอีกว่า คนเป็นลูกต้องมาบอกต้องมาหาพ่อมาหาแม่มาปรึกษา นอกจากนี้หลายคนยังถามว่า วันที่แม่น้องชมพู่ไปคัดค้านการประกันตัวทำไมไม่ไปตาชาญตอบว่าคนหนึ่งไปประกันอีกคนหนึ่งไปคัดค้านตาเป็นคนกลางไม่ไปดีกว่าและถ้าหากมีงานอะไร ลูกมาเรียก มาเชิญให้ไปอย่างไรก็ไปอยู่แล้ว ความคืบหน้าล่าสุดลุงพลเชื่อมั่นทนายตั้มว่าความชนะคดีแน่จ่อเข้ากรุงเทพมหานครพบศิระพรุ่งนี้ 7 มิถุนายนที่บ้านของนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ลุงพลให้สัมภาษณ์ที่บ้านพักจังหวัดมุกดาหารบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวง ว่าในวันนี้ทนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้โทรมาแจ้งว่าให้ไปรับเอกสารเกี่ยวกับข้อปฏิบัติในการรายงานตัวต่อผู้กำกับดูแลคือนายลิขิตเชื้อคนแข็งผู้ใหญ่บ้านหมู่1ตำบลกกตูมที่ศาลจังหวัดมุกดาหารและให้เดินทางเข้าไปที่กรุงเทพมหานครเพื่อเข้าพบกับนายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนที่สภาผู้แทนราษฎรโดยจะเดินทางเข้ากรุงเทพในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้โดยในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคดีมีความหนักใจหรือไม่นั้นเนื่องจากได้มอบหมายให้ทนายตั้มเป็นทนายความว่าความดำเนินคดีให้จึงเป็นเรื่องที่ทนายตั้มจะไปดำเนินการซึ่งตนไม่ทราบว่าในทางคดีจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างแต่ตนมีความเชื่อมั่นว่าทนายตั้มสามารถว่าความให้ชนะคดีได้อีกข่าวที่น่าสนใจในความเคลื่อนไหวของลุงพลวันนี้ลุงพลเตรียมบินหารือคดีน้องชมพู่กับทนายตั้มในวันพรุ่งนี้ เมื่อเวลา 15:30 น.วันที่ 7 มิถุนายน นายชัยพลวิภาหรือลุงพลพร้อมด้วยนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนภรรยาได้ขับรถออกมาจากศาลจังหวัดมุกดาหารภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เดินทางเข้ามารับเอกสารจากเจ้าหน้าที่ศาลตามที่ทนายตั้มได้แจ้งให้ลุงพลเข้ามาดำเนินการ เมื่อลุงพลขับรถมาถึงบริเวณหน้าประตูทางออกศาลได้มีแฟนคลับแม่รักลูกสาวมาคอยให้กำลังใจ โดยลุงพลลดกระจกรถลงมาพูดคุยและกล่าวขอบคุณด้วยพร้อมกับตอบคำถามสื่อสั้นๆว่าวันนี้เดินทางมารับทราบวิธีการปฏิบัติตนในการรายงานตัวและเอกสารเท่านั้น ส่วนจะมีการร้องขอให้เพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวอย่างไรหรือไม่ยังไม่ทราบเพราะในเรื่องของคดีทนายษิทราเบี้ยบังเกิดจะเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมดและได้มีการนัดพบเพื่อพูดคุยเรื่องคดีในขั้นตอนต่อไปกับทนายตั้มในวันพรุ่งนี้โดยในช่วงบ่ายตนจะนั่งเครื่องบินโดยสารเข้ากรุงเทพเพื่อไปพบกับทนายตั้มตามที่ได้นัดหมายกันไว้แล้ว